สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับงานประปามาเสริมงานประปาที่มันมีปัญหา ได้เดินเสร็จแล้วทำไมน้ำถึงอ่อนไม่ไหล อีกฝั่งหนึ่งทำไมไหล อีกฝั่งหนึ่งทำไมไม่ไหล นะสาเหตุลึกๆเนี่ย เมื่อก่อนผมก็วิเคราะห์เอ๊ะท่อเราก็ใช้ท่อใหม่ นะฮะ ฉะนั้นปัญหาเนี่ยเกิดมา โดยที่เราช่างไม่ละเอียด คือไม่ได้เช็คน้ำละเอียด ปูกระเบื้องหมดเลย พื้นเพินทำหมดทำไมน้ำไม่ไหลอ่อน แก้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราฝังท่อไปไม่ได้เช็คละเอียดนะฮะ สาเหตุหลักก็คือระหว่างที่เราทำงานเนี่ย เศษพวกนี้มันจะเข้าไปค้าง นะฮะ โดยที่เราไม่รู้ เพราะท่อบางทีพวกช่างทำงานก็ดันกันไปดันกันมา เศษพวกนี้มันก็จะเข้าไปแอบอยู่ข้างในเนี่ย สามก้อนสองก้อนแล้วแต่นะฮะ นั้นเวลาเราทำไม่ได้ตรวจละเอียดก็ต่อกาวต่ออะไรเดินท่อเดินอะไรเสร็จ มันไม่สามารถจะออกมาได้ เพราะว่ามันจะมีท่อมันจะมีตัวฉากตัวเนี้ยตัวเป็นตัวดักไว้ น้ำไม่สามารถจะดันขึ้นมาได้ เพราะมันไปติดแง่พอดีบางทีก้อนใหญ่เนี่ยที่เราลื้อเจอเนี่ยบ่อยเพราะว่า ไปขวางอยู่เลย ใช่ไหมฮะ ทำก็ไม่สำเร็จส่งงานก็ไม่ได้ทำยังไงอ่ะ เจ้าของก็บอกเอ๊ะช่างทำยังไง ทำไมน้ำมันอ่อนข้างแรงข้าง มันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม ผลสุดท้าย มันบกพร่อง เกี่ยวกับงานนี่เองแล้วอีกอย่างหนึ่งเศษพวก พี วี ซี เนี่ยสำคัญที่สุดครับ ตัดแล้วก็ มันก็สามารถเล็ดลอดเข้าไป มันก็เลยไปบังเสริมกับพวกพวกเอพวกเอเศษเนี่ย เวลาดันไปมันก็จะมาชนอยู่ลักษณะนี้ ใช่ไหมมันก็ดันอยู่เนี่ย น้ำดันก็ดันไปอัดกันอยู่อย่างเงี้ยนะ จนน้ำไม่ขึ้นเข้าไปเนี่ยอ่อนเลยนะฮะ บางครั้งเนี่ยงานจะใกล้ส่งงานงานจะใกล้เสร็จ ต้องตัดสินใจเดินใหม่เลยครับ เนี่ยถึงผลเสียของการที่เรามีประสบการณ์เรื่องการวางท่อเนี่ยนะมดน้ำน้ำตรงนี้แรงใช่ไหมต้องตัดเดินใหม่เลย ชุดนี้ตัดทิ้งเลย เพราะไม่มีเวลาแก้ไขละ ตัดทั้งนี้เลยแล้วเดินท่อใหม่ฉะนั้นท่อท่อสี่หุนเนี่ยก่อนที่เราจะเดินท่อห้องน้ำก็ดีหกหุนก็ดี เดินในบ้านเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบโดยการส่งดูแสงนะนี่ผมนำเรียนเนี่ยไอ้ที่เราตรวจสอบง่ายๆคือเราส่งดูแสงก่อน แสงมันทะลุไหมท่อแตกไหม ท่อโดนรถทับแตกแล้วอิฐอิฐบล็อกทับหรือว่าโดนรถทับเนี่ยมันมีรอยแตกหรือเปล่า ส่องดูเลยฮะ แล้วท่อที่เราจะเดินเนี่ยต้องเอาไปแอบไปด้านหนึ่ง เราก็จะสะดวกขึ้นแต่ถ้ากลัวหินนี่จะเข้าไป เราก็ต้องใช้ตัวอุดเนี่ยปิดก่อน สวมไปเฉยๆสวมไปเฉยๆยาวเท่าไหร่เราก็ปิดไว้ก่อน ตัวอุดนี่ก็มันหาซื้อได้สี่หุนก็เสียบหกหุนก็เสียบ แล้วเราจะปลอดภัย การทำงานก็จะปลอดภัยนะฮะไม่ต้องมานั่งแก้ไข ถ้าผมมีประสบการณ์ที่เอางานช่างที่เราเคยเคยคุมงานช่างมาทำไมช่างเป็นปัญหาเพราะอะไร โอ้สาเหตุมาจากพวกนี้เพราะเราละเลยบางทีเราวางท่อเราก็เสือกกับพื้นกองทรายกับหินไป มันก็สะสมเข้ามาเรื่อยๆตอนเราเราทำเราก็ไม่สามารถจะไปตรวจสอบด้วย ก็ถือว่า ก็มั่นใจว่าเป็นท่อใหม่ใช่ไหมทีนี้พวกนี้มันเข้าไปแอบอยู่ อ่าก็ทำให้ท่อตัน ยิ่งยิ่งใช้แรงปั๊มน้ำยิ่งออกน้อยๆเลย ผิดปกติมากเลย อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ตันกับแรง ที่มันแก้ไขไม่ได้ละ จำเป็นต้องรื้อทำใหม่ ก็เจอกันเยอะ นะฮะ บางทีเราต้องเอาท่อไปซ่อนเจาะในตำแหน่งเดิมเลย เพราะว่าถ้าเผื่อรื้อกระเบื้องเสียหายเยอะ กลายเป็นเรื่องเรื่องใหญ่เลยครับ ผมก็เลยนำเรียนในสิ่งเหล่านี้ว่า และอีกกรณีหนึ่งกรณีก๊อกซิงค์ ทำไมใช้ปั๊มน้ำแล้วถึงไม่ค่อยไหล เพราะอะไร เพราะก๊อกซิงค์รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีพลาสติก ไปรองอยู่หัวก๊อกเลยครับ คุณคลายเกลียวมา อ่าหมุนหมุนกลับมาหมุนตามถอยกลับมา คุณก็จะเห็นพลาสติกตัวนี้อยู่ เราดึงออกมาเลยครับ มันก็จะมีเศษ พี วี ซี เพราะว่า พี วี ซี บางทีช่างเขาใช้ใบเลื่อยตัด ไอ้ขุยของการตัดเนี่ย มันเป็นละออง ไอ้ของผมนี่ใช้เครื่องตัด กรรไกรตัด กรรไกรตัดโดยเฉพาะของมัน มันจะไม่มีรอย มันจะไม่มีขี้ขี้ ผง พี วี ซี ออกมาทีนี้มันตัด หลายครั้งเข้าเศษมันก็ไปสะสมข้างใน มันก็จะไปอุด อยู่ในนี้ฮะ อุดอยู่ในนี้ผมก็บอกมันไม่ไม่มีอะไรหรอกครับก๊อกก็จะซื้อมาใหม่ คุณลองคลายตัวนี้ออกมาดูสิ คลายปั๊บน้ำแรงเลย เพราะตัวนี้มันจะทำให้น้ำเนี่ยเป็นฝอย ออกมานิ่มนวลไม่ใช่ฟู่ลงมานะฮะเนี่ยตัวเนี้ย ผมก็เอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ที่เราเจอกันบ่อยเนี่ยเพราะทำไมเดินท่อใหม่ทำไมน้ำถึงไม่แรง เพราะเพราะเหตุสาเหตุก็คือพวกนี้อย่างที่ผมนำเรียนพวกนี้ ปัญหาที่เราเจอหนักที่สุดก็คือพวก ฮะ จะเป็นจะเป็นหกหุนสี่หุนก็ดี การตรวจท่อจะเดินนี่เราต้องจัดเลยท่อนี้จะเดินใหม่นะ เอาแอบไว้ด้านหนึ่งเลย ถ้าเผื่อจะให้ให้มันสมบูรณ์จริงก็เอาหัวปิดเลย จะไม่มีเศษอะไรเข้าแล้วเรามาถึงที่เราเดินเราก็ดึงมาทีละเส้นต่อต่ออันนั้นนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะไม่ไม่มีการว่า น้ำจะไปค้างในท่อแล้วงานก็ไม่ย้อนกลับมาทำแล้วทำอีกนี่ไม่ใช่ละเพราะมันผ่านเลย อ่า ส่วนมากแล้วก็ กรณีน้ำรั่วก็เหมือนกัน มีรอยแตกเราก็ไม่ทราบว่าอะไร ก็ใส่ไปเลยเทปูนทับไปเลย ผลสุดท้ายน้ำซึมปั๊มเดินเพราะอะไร นานๆเดินทีเพราะอะไรเพราะท่อมันแตกร้าว ก็ต้องแก้ไขให้เขาอ่า นี่ถ้าเกิดเราทำด้วยความละเอียดเนี่ยมันจะไม่มีเกิดพวกนี้ขึ้นนะช้านิดนึงแต่ว่าของเราแน่นอนนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนที่สิ่งที่เรามองข้ามไปว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นสาเหตุใหญ่ บางทีพวกนี้ค้างในห้องน้ำทีเนี่ยหรือทำใหม่เดินใหม่นี่ หมดค่าแรงค่าของพอสมควรนะฮะเยอะพอสมควรนะฮะ นั้นถ้าเกิดเราแก้ไขแต่แรกเลย เรื่องทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นครับผมก็เลยนำเรียนที่สิ่งเป็นประโยชน์ให้เพื่อนได้ทราบทราบนะครับ จะได้เป็นประโยชน์เกี่ยวกับงานช่างของเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ